โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แบ่งการบริหารจัดการสถานศึกษาออกเป็นสองฝั่งคือ ฝั่งประถมศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ฝั่งมัธยมศึกษา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การนำทีมบริหารงานโดย ผู้อำนวยการแกล้วกล้าประชานันท์ และรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบเจ็ด คน สีประจำโรงเรียน สีฟ้าเหลือง ปรัชญาโรงเรียน เป็นคนดี มีคุณธรรม นำสังคม เอกลักษณ์โรงเรียน ดนตรีนาฏศิลป์ อัตลักษณ์โรงเรียน อยู่ดีมีสุข โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามปรัชญา คำขวัญ และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยบูรณาการโครงการต่างๆ เข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับการแก้ปัญหาในโรงเรียน และความต้องการของท้องถิ่น ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับท้องถิ่นถึงระดับชาติ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี เผยแพร่สู่เครือข่ายต่างๆ กิจกรรมและวิธีการต่างๆ ได้มีการปรับปรุงพัฒนาต่อยอด และนำมาใช้พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความภูมิใจในตนเอง เห็นคุณค่าและพอใจในสิ่งที่ตนเองมี เห็นคุณค่าในภูมิปัญญาท้องถิ่น นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เห็นคุณค่าของการประหยัดและการเก็บออมในชีวิตประจำวัน การนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์ตกแต่ง การเพิ่มมูลค่าสิ่งของใกล้ตัว มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระ ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และการลงมือปฏิบัติจริงอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการพัฒนาในแต่ละช่วงวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนตามความสนใจ เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนารอบด้าน โรงเรียนยังจัดหางบประมาณขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานและองค์กรภายนอกให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ งบสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน งบสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และงบสนับสนุนจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีผลงานเชิงประจักษ์เห็นได้จากรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาค และระดับชาติ เป็นอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง อย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ทำให้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่มีนักเรียนจำนวนมากที่สุดในจังหวัดสกลนคร โรงเรียนใช้วิธีการบูรณาการด้านคุณธรรมจริยธรรม เข้ากับการเรียนการสอนตามธรรมชาติวิชาของทั้ง แปด กลุ่มสาระ ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรม โดยสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและอนุรักษ์ไว้ ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมความเป็นไทย ได้แก่ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธเน้นจิตอาสา โดยปลูกฝังให้ผู้เรียนปฏิบัติตามแนวทางของโรงเรียนวิถีพุทธ กินดูอยู่ฟังอย่างมีสติ ฝึกปฏิบัติจนสามารถเป็นต้นแบบ ขยายผลสู่คนใกล้ชิดและผู้สนใจ สร้างเป็นกลุ่มแกนนำจิตอาสาในการทำความดีในรูปแบบของตนเอง ทั้งในโรงเรียน ชุมชน มีการพัฒนาส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนใช้วิธีการให้ความรู้สู่แกนนำ ลงมือทำเป็นแบบอย่าง สร้างเครือข่ายให้พลังบวก ส่งเสริมให้ความรู้ความสามารถของนักเรียนได้รับการพัฒนาให้โดดเด่น เกิดเป็นความภาคภูมิใจ มั่นใจในตนเอง เป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำความดีอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนมีแกนนำช่วยเหลือครูในการสร้างเสริมสุขภาพด้านต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียนและร่วมกับชุมชน ได้แก่ แกนนำอาสาสมัครน้อยจิตอาสา แกนนำเยาวชนจิตอาสาสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียน แกนนำจิตอาสาพาสร้างวินัยในโรงเรียน โรงเรียนมีมาตรการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการจัดการเรียนการสอนและจัดสภาพแวดล้อมให้ตอบสนองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยได้รับความร่วมมือจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมทั้งหน่วยงานต่างๆ มีการคัดกรองนักเรียนด้วยมาตรการที่เข้มงวดและประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อให้ความรู้และทักษะในการปฏิบัติตนในการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ เช่น แบบออนไลน์ on hand onsite ให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม ใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ ภายใต้เงื่อนไขของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันและลดความรุนแรงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดินดังนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็มสาม จำนวน แปดสิบสอง คน กระตุ้นเข็มสี่ จำนวน สาม คน นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี รับวัคซีนเข็มหนึ่ง จำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน รับวัคซีนเข็มสอง จำนวน สี่ร้อยยี่สิบหก คน นักเรียนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี รับวัคซีนเข็มหนึ่ง จำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด คน และมีนักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน ห้าร้อยเอ็ด คน โรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นโรงเรียนในเขตบริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ได้รับการตรวจและให้บริการพื้นฐานด้านสุขภาพ การสนับสนุนและส่งเสริมในการพัฒนาครู ผู้เรียน ให้เป็นแกนนำด้านต่างๆ ต่อยอดจนเกิดเป็นนวัตกรรมต้นแบบในการสร้างเสริมสุขภาพในโรงเรียนและชุมชน ที่สามารถนำวิธีการมาปรับประยุกต์ใช้ และเผยแพร่สู่เครือข่ายระดับต่างๆ ดังนี้ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมในการให้ความรู้และทักษะในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง เกิดแกนนำจิตอาสา ไวยใสใส่ใจต้านภัยเบาหวาน สนับสนุนเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทย ให้ความรู้เรื่องการนวดกดจุดบนฝ่าเท้า กระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในของผู้ป่วยเบาหวาน สนับสนุนเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยให้การอบรมความรู้เรื่อง สมุนไพรใกล้ตัวกับการสร้างเสริมสุขภาพ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริม ให้ความรู้และทักษะการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี สนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายทันตสุขภาพ ในการให้ความรู้และทักษะการปฏิบัติที่ถูกต้องในการแปรงฟันและการป้องกันดูแลด้านทันตสุขภาพ นักเรียนได้ต่อยอดความรู้จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์เช่น โครงงานสุขภาพระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงงานคุณธรรมจิตอาสา ดูแลผู้สูงวัย เทิดไท้องค์ราชัน ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู นักเรียน มีกำลังใจสร้างแรงจูงใจในการคิดค้นวิธีการแก้ปัญหา พัฒนาสุขภาพในโรงเรียนและชุมชนของตนเอง อย่างสร้างสรรค์ไม่มีวันสิ้นสุด